ครับผม ตอนนี้ทุกท่านได้ยินผมใช่ไหมครับ เสียงน้อยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรกันนะครับ ฮัลโหลครับ
ภัตตาหาร
ที่ธุดงคสถานชุมพรทุกวันอาทิตย์ ก็ทำมาก็ มาที่นี่ก็สิบสองปีแล้ว ทุกวันอาทิตย์ ก็เอาบุญมาฝากเพื่อนๆ ให้ได้บุญร่วมกัน
ตอนนั้นธุดงค์โล่งมากไม่มีอะไรเลย
ได้เห็นการ